มันจะมีสักกี่ประเทศครับที่เงินไร้ค่าในชั่วข้ามคืน ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศอิหร่าน ภาพที่เราเห็นอยู่บนจอนี้มันไม่ใช่แค่กราฟพังนะ แต่มันคือสัญญาณของวิกฤตค่าเงินระดับประเทศครับ ซึ่งเป็นค่าเงินของประเทศอิหร่านตอนนี้อ่อนค่าหนักมากจนแทบไม่มีราคาเลยนะครับ ในบางแพลตฟอร์มราคาถูกปรับให้ใกล้เหลือศูนย์เพราะไม่มีมูลค่าตลาดปิดรับความเสี่ยงเกิดจากสภาพคล่องมันหาย สาเหตุหลักๆ น่าจะมาจากเรื่องของความเสี่ยงสงครามโดยตรงนะครับ มีข่าวกับสหรัฐอิสราเอลใกล้โจมตีอิหร่านบวกกับนักลงทุนทั่วโลกทำสิ่งเดียวกันคือทิ้งสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศอิหร่านทุกอย่าง เงินความหมายของเงินคือมีความเชื่อมั่น เมื่อความเชื่อมั่นหายไปนะครับ มูลค่าของเงินก็หายตามไปด้วยนะครับ ตอนนี้ที่ประเทศอิหร่านมีการประท้วงทำให้มีคนตุยเยอะมากนะครับ เนื่องจากรัฐบาลเนี่ยก็ไปปราบปรามคนประท้วงนะ ก็ทำให้มีการตุยกันค่อนข้างเยอะ อิหร่านเนี่ยถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจมาอย่างยาวนานเข้าถึงดอลลาร์ไม่ได้ ธนาคารพิมพ์แบงก์เอง เงินเฟ้อก็เยอะขึ้นเรื้อรังนะครับ บวกกับมีข่าวสงครามด้วยประเทศพังนะครับ ไม่อยากจะนึกเลยว่าถ้าเรามีเงินอยู่ในธนาคาร สิบ ล้านร้อยล้านแล้วเงินไม่มีค่าจะเกิดอะไรขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับ ดังนั้นตลาดโลกไม่กล้ารับความเสี่ยง ช่วงนี้นักลงทุนเลือกดอลลาร์ เลือกทองคำ เลือกถือพันธบัตรนะครับ แล้วก็สกุลเงินที่มีความเสี่ยงอย่างประเทศอิหร่านเนี่ยก็คืออันเนี้ยมีความเสี่ยงอันดับต้นๆของโลกเลย เขาก็เททิ้งทั้งหมด ทีนี้มุมมองของนักลงทุนแล้วก็นักเทรดนะครับ มันคือบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ เพราะมันพังเพราะการเมืองนะ พังเพราะผู้นำ พังเพราะความเชื่อมั่น เพราะถ้าเราถือเงินอยู่ประเทศเดียว แล้วเป็นเงินของประเทศที่ไม่มีใครยอมรับ อันนี้คือเสี่ยงมหาศาลนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจข่าว หนีไม่ทันนะครับ ต่อให้กราฟเคยสวยแค่ไหน แต่สุดท้ายถ้า fundamental ปัจจัยพื้นฐานพังทุกอย่างก็คือจบ ประเทศหนึ่งสามารถล้มละลายได้เลยนะครับ หมายความว่าคนในประเทศก็ล้มละลายเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นขนาดสงครามนี้ยังไม่เริ่มยิง แต่เงินตายก่อนแล้วนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเทรดเดอร์อย่างเราๆต้องอ่านข่าวและเข้าใจเรื่องปัจจัยพื้นฐาน อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ